นี่ครับ Triumph เจ็ดห้าศูนย์ ไม่ สวยดีนะครับให้ดูทุกคนดูนะครับ นี่ครับ ตัวพิเศษนะครับใครที่เข้ามาในงาน บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับใครที่ ชอบนะครับ Triumph นะครับตัวนี้นะครับนี่คือตัวแบบ แม่นะครับ บอกเลยว่าสวยครับมันที่หกแสนสองห้านะครับแต่ผมว่าตัวนี้คุ้มนะครับใครที่โหสนใจมาในงานนะ นี่ครับ เออห้ามไปจับนะครับสวยมากเฉพาะไอ้ปั๊ม ตัวนี้นะครับสองชุดนี้ก็โอ้โหล่อเข้าไปเกือบผมว่า แม่ ทะลุแสนนะครับบวก เงินนิดนึงอันนี้เจ็ดแสนกว่าก็ก็ยังคุ้มนะครับ ผมถามพี่เขาเมื่อกี้นี้ผมก็ไม่ คือชอบนะครับรถสไตล์นี้นะครับคลาสสิกดี นี่เขาให้มาเยอะนะครับจากโรงงานมีเจ็ดร้อย มีเจ็ดร้อยกว่าคันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบคัน เจ็ดร้อยห้าสิบคันโอ้โหดูเลย นี่ครับ มานะครับใครสนใจของ Triumph นะครับบอกเลยครับสุดจริงๆนะครับบูธนี้ สุดยอด